ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนน่าทำงานปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สาม หมู่ สาม อำเภอสหัสขันธ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง เปิดการจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับอนุบาลปีที่สองถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีนายชาติชายยี่สารพัฒน์เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบแปด คน จำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบสอง คน โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ดำเนินโครงการโรงเรียนน่าทำงานดังต่อไปนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านอาคารสถานที่ หนึ่งจุดหนึ่ง อาคารสถานที่และห้องทำงานเพียงพอ โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน มีอาคารเรียนจำนวนสี่หลัง ได้แก่ อาคารประดู่ทอง อาคารสักทอง อาคารพยุงเงิน และอาคารค้ำคูณ ถือว่าเป็นอาคารหลักที่ใช้สำหรับการจัดการเรียนการสอน มีห้องเรียนครบทุกระดับชั้น และมีห้องพิเศษ ห้องปฏิบัติการต่างๆ ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดสอง สถานที่ห้องทำงานสะอาด เป็นระเบียบ ทางโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ได้จัดทำโครงการห้องเรียนคุณภาพทุกปีการศึกษา เป็นห้องเรียนที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน มีการประเมินทุกภาคเรียน หนึ่งจุดสาม อาคารห้องเรียน มีความเหมาะสมต่อการใช้งาน ทางโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน จัดให้มีห้องพิเศษ ห้องปฏิบัติการ และสถานที่ต่างๆ ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน หนึ่งจุดสี่ อาคารหรือห้องเรียนใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า ทางโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ได้มีการประชุม วางแผน บริหารจัดการในการใช้ห้องเรียน อาคารเรียน และสถานที่ต่างๆ ให้ใช้ได้อย่างถูกต้อง เหมาะสม คุ้มค่า และมีประสิทธิภาพ มีการตกแต่งปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้ดูสะอาด สวยงาม มีระเบียบ โดยใช้กำลังกายและกำลังใจของคณะครูในโรงเรียน องค์ประกอบที่สอง ด้านบุคลากร สองจุดหนึ่ง ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการบริหารจัดการ นายชาติชายยี่สารพัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน บริหารจัดการโรงเรียนด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ เปิดโอกาสให้คณะครูได้มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการโรงเรียนในทุกๆด้าน ในระดับกลุ่มเครือข่าย นายชาติชายยี่สารพัฒน์ เคยได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาสหัสขันธ์ก้าวหน้าอยู่หลายสมัย ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา นายชาติชาย ยี่สารพัฒน์ ได้รับการแต่งตั้งให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นกรรมการประเมินการปฏิบัติงานของลูกจ้างชั่วคราวในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง เป็นคณะกรรมการประเมิน รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ผู้อำนวยการสถานศึกษา ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขตหนึ่ง สองจุดสอง ครูมีเพียงพอตามเกณฑ์ กคศ กำหนด โรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน มีคุณครูเพียงพอ ครบทุกกลุ่มสาระที่จัดการเรียนการสอน สองจุดสาม ครูปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพ คณะครูโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่และพัฒนาตนเองตามมาตรฐานวิชาชีพ โดยเข้าร่วมการอบรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โดยปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ ซึ่งคณะครูในโรงเรียนไม่เคยถูกร้องเรียนหรือลงโทษทางวินัย สองจุดสี่ ผู้ปกครองให้การสนับสนุนให้ความร่วมมือ ผู้ปกครองชุมชนให้ความร่วมมือและให้การสนับสนุนกิจกรรมเป็นอย่างดี เช่น มอบทุนบริจาคทางการศึกษา จัดทำผ้าป่าทางการศึกษา ให้ความช่วยเหลือและความร่วมมือในด้านการจัดการเรียนการสอนของครูและนักเรียนในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สองพันสิบเก้า
องค์ประกอบที่ สาม ด้านวัสดุครุภัณฑ์สื่อเทคโนโลยี สามจุดหนึ่ง มีวัสดุครุภัณฑ์สื่อเทคโนโลยีเพียงพอ โรงเรียนได้จัดหาวัสดุครุภัณฑ์เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ เช่น อุปกรณ์วิทยาศาสตร์ งานเกษตร กีฬา วัสดุประจำห้องเรียน และห้องปฏิบัติการต่างๆ สามจุดสอง มีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้สำหรับปฏิบัติงาน โรงเรียนมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ใช้งานได้ดังนี้ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ยี่สิบ เครื่อง ห้องสืบค้น เจ็ด เครื่อง ห้องสมุด แปด เครื่อง ห้องสำนักงาน สอง เครื่อง และคอมพิวเตอร์พกพา สิบ เครื่อง สามจุดสาม มีระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีการจัดหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมพื้นที่ และมีความเร็วเหมาะสมต่อการใช้งาน โดยใช้ สาม หมายเลข อาคารเรียนละ หนึ่ง หมายเลข สามจุดสี่ มีการผลิตสื่อนวัตกรรมและใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ครูมีการผลิตและใช้สื่อนวัตกรรมที่ผลิตขึ้นเอง และค้นหาสื่อในเว็บไซต์ต่างๆ เช่น ดี แอล ที วี ดี แอล ไอ ที Project สิบสี่ ช่อง YouTube องค์ประกอบที่ สี่ ด้านบรรยากาศการทำงาน สี่จุดหนึ่ง มีความปลอดภัยไม่มีมลพิษ โรงเรียนมีอาคารเรียนอาคารประกอบที่มีความมั่นคงแข็งแรงปลอดภัย มีรั้วล้อมรอบ มีกล้องวงจรปิด บรรยากาศร่มรื่น สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการทำงาน มีการกำจัดขยะที่ถูกวิธี โดยยึดแนวปฏิบัติตามโครงการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และกิจกรรมแยกแลกบุญ สี่จุดสอง มีสัมพันธภาพที่ดี และมีความเชื่อมั่นไว้ใจซึ่งกันและกัน โรงเรียนมีระบบการทำงานเป็นทีม โดยยึดรูปแบบความเป็นประชาธิปไตย สี่จุดสาม ให้เกียรติและยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น บุคลากรมีการรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน ยอมรับมติในที่ประชุม ชื่นชมยินดีกับความสำเร็จในการทำงาน มีการนิเทศติดตามเสนอแนะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สี่จุดสี่ มีบรรยากาศ พี แอล ซี ที่หลากหลาย และการทำงานแลกเปลี่ยนเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ เพื่อหาแนวทางการทำงาน และแก้ปัญหาร่วมกัน ส่งผลให้องค์กรมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
คณะครูโรงเรียนถ้ำปลาวิทยายน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการและผู้ติดตามรับชมทุกท่าน มาณโอกาสนี้
ดวงฤดีมีสัมพันธ์